โดราเอมอนตอนไจแอนท์พิซซ่าสุดสยองขวัญ
เทเบียง เฮ้ย ยา
โอ้ยสุดยอด
ว้าวเหมือนเล่นกายกรรมเลย
เฮ้ยจะออกมาเป็นพิซซ่าแบบไหนกันนะ
อย่าเรียกว่าพิซซ่าสิพิซซ่าต้องเรียกแบบนี้พิซซ่าชั้นเลิศที่ปรุงโดยเชฟต้นตำรับจากอิตาลี
ว้า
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 วน่า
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 อร่อยจัง
อร่อย
อร่อย
เลย
จัง
จัง
ซีฟู้ดพิซซ่าครับ
โอโคโนมิยากิอะไรกันเนี่ยทำไมไม่มีซอสกับโรยสาหร่ายอาโอโนริเลยนะ
โถ่
มันคือพิซซ่าไงเล่า
อ้าว
ทำไมถึงอร่อยแบบนี้นะ
อร่อยจนแก้มละลายไปเลย
เฮ้ยจะพิซซ่าผีซ่าอะไรฉันไม่สนหรอกของแบบเนี้ยมันจะอร่อยได้ไงเนี่ยอ้าว โอ้โห โอ้โห นั่นเนี่ยเหรอพิซซ่า
แหม พิซซ่าต้นตำรับนี่มันอร่อยจริงๆเลยเนอะ
เออใช่ใช่ใช่ให้กินอีก5 ชิ้นก็ยังไหวเลย
ฉันก็เหมือนกัน6-7 ชิ้นเลย
ใช่เพื่อเอ้ยเหรออะไรเข้ามาตอนไหนเนี่ย
ใจแอน
นี่ช่วยฟังเลยสิตอนนี้ฉันกำลังประทับใจสุดๆไปเลยรู้เปล่า
ฮะ
ฮะ
ก็ตั้งแต่เกิดมาที่เป็นครั้งแรกที่ได้กินพิซซ่าของฝรั่ง
ครั้งแรกเหรอ
เอ้ยฮะ
ขอร้องนะเอาเครื่องมือทำพิซซ่าออกมาให้หน่อยเถอะนะโนบิตะก็ช่วยขอร้องอีกแรงหนึ่งด้วยนะฉันอยากส่งต่อรสชาติที่น่าประทับใจให้คนทั่วโลกได้รับรู้กันบ้างไงอ่ะ
คนอื่นนะเขารู้กันแล้วหรอพิซซ่ามันอร่อย
หาว่าไงนะ
อ๋อเปล่าครับไม่ได้ว่าอะไรควรจะส่งต่อให้คนทั่วโลก
ไง
เอ้ย
เลยครับ
เออโถ่เอ้ย
โอเค
ฉันว่านะมันเดี๋ยวต้องยุ่งกันใหญ่แน่ๆเลยล่ะ
เสร็จเรื่องแล้วเราก็รีบกลับกันเถอะเนาะ
เฮ้ยเมื่อกี้พูดอะไรนะ
เปล่าไม่ได้พูดอะไร
เอองั้นก็เอาตรงนี้แล้วกันนะ ชุดร้านค้าเด็กเล่น
นั่นมันของเด็กเล่นนี่ฉันไม่ได้อยากขายของแบบเด็กๆนะจะบอกให้ฉันเอาจริงนะ
ฮ่าฮ่าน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 ่ายังไงก็ลองเขียนชื่อร้านดูก่อนเถอะนะแอนนะ
อันนี้ใช้ได้ปะ
เสร็จแล้วก็วางลงบนพื้นซะ
จึบ
หลบแล้วหลบแล้วหลบ
หลบหลบอะไรหลบอะไร
ฮ่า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 
สุดยอดเลยแบบนี้ตรงกับภาพที่ฉันคิดไว้ในใจเป๊ะเลย
เฮ้ย
ปึ๋งอ๋อ
นี่ ข้างในร้านก็ทำอย่างสวยเลยอะ
เอ้ยดูดีมีสกุลมากเลยอ่ะเจ๋ง
ใช้ทุกอย่างได้ตามต้องการเลยนะแล้วก็สำหรับวิธีการทำพิซซ่า แค่ทำตามที่เชฟคนนี้บอกมันก็ออกมาอร่อยแล้วล่ะ
สวัสดีครับ มาสนุกกับการทำอาหารด้วยกันเถอะนะครับ
เฮ้ย ชักเริ่มจะฮึกเหิมขึ้นเรื่อยๆแล้วสิฉันน่ะเอ้ยเจ้าของร้านพิซซ่าโกดาทากิชิจะพยายามครับ
จะไหวหรือเปล่านะ ถ้าทำอาหารรสชาติสยองขวัญแล้วบังคับให้เรากินอิ่มก็ต้องแย่แน่ๆเลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะต่อให้ทำอาหารห่วยแค่ไหนแค่ทำตามที่เชฟคนนั้นบอกรสชาติก็ออกมาพอๆกับมืออาชีพเลยล่ะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าเชิญเลือกพิซซ่าที่อยากทำเลยนะครับ
เอาอะไรดีนะอันนี้ก็น่าอร่อยแล้วเนี่ยจึง
เป็นพิซซ่าซีฟู้ดนะครับเตรียมวัตถุดิบให้แล้วล่ะครับ
ฮะโอ้อะ ปึ้งอะจ้าเฮ้ยยา
แรงเยอะดีจังเลยนะครับแบบนั้นล่ะ
อ่ะ อ่ะ
นวดได้ยอดเยี่ยมมากครับ
เอาละที่เหลือก็แค่ควงแป้งสินะ
ไอ้มันยากเกินไปสำหรับมือใหม่นะครับ
เฮ้ยมันจะยากที่ไหนไม่ต้องห่วงหรอกนะสบายอย่าฮึบ
ยุย เฮ้ยน่ากังวลจริงๆเลยแฮะ ไปดูหน่อยดีกว่าไหม
เออฮะ โนบิตะนี่ขี้เป็นห่วงเกินคาดเลยนะเนี่ย
จ้า
อ้าย
นั่น
เฮ้ยเอ้ย
เสียง เฮ้ยนั่นมันเสียงอะไรอะ
เอ้ยทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ล่ะ
ว้ายอันตรายนะครับอย่าใส่ลงไปมากกว่านั้นเลยฮะช่วยกรุณาทำตามสูตรด้วยครับ
เฮ้ยพูดมากอยู่ได้ นี่ถ้าใส่ของที่ตัวเองชอบลงไปเยอะๆมันก็ต้องอร่อยกว่าอยู่แล้วนี่คือทฤษฎี
โอ้ยไม่สนอะไรเลย
ปลาหมึกดองเค็มของโปรดของฉัน กับปลาหมัก ไงนี่แหละโปะไปเลยเฮ้ยจะเป็นชบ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 เดี๋ยวเมื่อไม่มีปูก็ใส่กุ้งเคฟิชกับคราบจักจั่นตามด้วยกากปลา
จะเอ้ย
แล้วก็กบแล้วก็หมึกของปลาหมึกแบบเต็มพิกัด
จะกินลงไหมเนี่ยเอ้ย
จากนั้นก็นำเข้าไปเตาอบแบบนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าเจ๋ง
เฮ้ยชีสกลายเป็นสีม่วงไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
หนีกันเถอะถ้าโดนบังคับให้กินของแบบนั้นมีหวังไม่รอดแน่แน่
เฮ้ย จะไปเหอะเอ้ย
เอาโนบิตะมาได้จังหวะพอดีเลยฉันเพิ่งอบพิซซ่าถาดแรกเสร็จพอดีเลยรู้เปล่ากินซะสินี่ขอตั้งชื่อว่าไจแอนท์พิซซ่าหน้าประมง
แต่ จืด
เฉย
น่าอร่อยดีนะแต่ว่าฉันไม่เอาดีกว่ามันน่าเสียดายนะอยากกิน
เหมือนกันเลย
โถ่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอบถาดที่สองเพิ่มก็ได้ไม่ต้องเกรงใจอันนะ
งั้นโดราเอมอนลองก่อนเถอะ
จะเอ๋ยไม่นะทรยศกันเหรอเนี่ยโนบิตะ
ว่าไงนะ
คือว่า
เปล่าว่าครับ
ชวนทุกคนมากินด้วยกันดีกว่าไหมจัดปาร์ตี้ไจแอนท์พิซซ่าที่ร้านนายไปเลย
เอ้ยเป็นความคิดที่ดีมากเลยดีละพวกนายไปเรียกทุกคนมารวมตัวกันตอน4 โมงนะส่วนฉันจะอบพิซซ่าเตรียมไว้เยอะๆจนกว่าจะถึงเวลาแขกมากินฮ่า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 
โอ้
โอ้ย
ยรอดตายไปที
เอ้ยแล้วก็ไปพูดแบบนั้นทำไมเล่าแล้วทีนี้จะทำยังไง
เอาก็มันไม่มีทางอื่นแล้วนี่
พิซซ่าที่ใจแอนทำงั้นเหรอของน่ากลัวแบบนั้นใครจะไปกล้ากินลงเรา
ก็ทนทนเอาหน่อยแล้วกันนะ
เอ้ยไม่เอาฉันยังรักชีวิตอยู่นะฝากบอกว่าฉันเป็นหวัดเป็นไข้ด้วยไปแล้ว
อ้า
ไม่นะ ถึงกับมาชวนถึงบ้านเลยเหรอ โนบิตะใจร้ายที่สุดเลย
โอ้ยขอร้องล่ะเริ่มตอน4 โมงนะ
ถ้าเราไม่กินนะวันหน้าลำบากแน่
ได้โปรดเธอคิดซะว่าช่วยพวกฉันด้วยนะ
ให้เธอนะถือว่าฉันไม่ได้ยินก็แล้วกันนะ
ไม่จริงอ่ะ
เห็นไหมเล่าก็บอกแล้ว
อ๋อ4:10แล้วยังไม่มาฮ่า4:10แล้วยังช้ากันอีกแบบนี้พิซซ่ามันก็เย็นชื่นบริษัททำสุดฝีมือเนี่ยอ่ะจริงดิ
ไงวันนี้ฉันจะไม่ออกไปข้างนอกบ้านเด็ดขาดเลย ฮะ ครับยุย
ขอโทษที่ให้คอยนะครับแจพิซซ่าครับ
ย่า คือว่าฉันไม่ได้สั่งกันหน่อยอะ
แจพิซซ่าจะส่งตรงถึงคนที่อยากจะกินเท่านั้น
เอ๊ะ
กินซะ แจพิซซ่าหน้าประบอง
ทำไมมันได้ม่วงแบบนี้
อ่ะจริงสิที่ระลึกสำหรับลูกค้ารายแรกเชิญรับไปได้นะครับนี่ครับแถมให้ถาดหนึ่งฟรีๆครับ นี่คือแจนพิซซ่าหน้าพิซซ่าภูเขา
อันนี้สิไม่เหมือนพิซซ่าเลยอ่ะ
ถ้ากินคู่กันสองหน้านี่มันจะยิ่งอร่อยประกบปุ๊บแบบนี้เอาล่ะ ดูลองดู
น้ำตาเล็ด
จ่าย
เสียงซานิโอนี่นะ
นั่นน่ะสิ
เป็นไงแซ่บบ่อร่อยป้าวะ โอ้โหอร่อยจนสลบไปเลยนะเนี่ยดูดิ
อย่างนั้นเหรอ
เออใช่พวกนายช่วยพิซซ่าที่เหลือไปแจกให้ผู้อื่นที
แบบนี้ไม่มีทางอ่ะไม่มีทางหรอก
แบบนี้ไม่มีทางหรอก
อะไรไม่มีทางว่าไงนะ
คือ
เปล่าว่าครับ
งั้นก็ฝากด้วยแล้วกันนะเอาไปแจกเลยป่ะ
ขอให้
แจกก่อนเย็นนะ
ต้องรีบไปบอกทุกคนแล้ว
พี่คะทำอะไรอยู่เหรออย่าเดินมาตรงนี้ปิดม่านให้หมดด้วย
เร็วเร็วเร็วเฮ้ย
ขอโทษนะครับที่ให้คอยใจแอนพิซซ่ามาแล้วครับ
เฮ้ย
ขอโทษครับมีใครอยู่ไหม
เร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยซอย3ไม่มีใครอยู่บ้าน
ชักแปลกๆแล้วนะ
นั่นนะสิเหรออาย
เฮ้ยโดนเห็นเขาแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวก่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
น
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้เรื่องสงสัยคงต้องยอมแพ้แล้วล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งทิ้งความหวังสิ
แต่ว่าของแบบนี้มัน
ไอ้จะเปิดกล่องทำไมกันเล่า
ของน่ากลัวแบบนี้ไม่มีใครยอมกินอยู่แล้วล่ะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เปล่าพิซซ่าที่ดูไม่น่าอร่อยขนาดนี้เอ้ยไม่ใช่น่าอร่อยขนาดนี้ทุกคนคงไม่อยากจะกินเอ้ยไม่ใช่ต้องอยากกินอยู่แล้วน่าสงสารอย่างพวกที่ไม่อยู่บ้านด้วยเนอะอดกิน
พูดให้ดี
งั้นเหรอ ถ้างั้นก็เอาพวกนี้ไปแจกด้วยละ
ใช่
อีกแล้วเหรอ
ใกล้จะถึงเวลาข้าวเย็นแล้วเดี๋ยวทุกคนก็คงกลับมาบ้าน ถ้าเหลือ รู้นะว่าพวกแกสองคนต้องกินเองให้หมด
ไม่นะโดราเอมอนทำอะไรสักอย่างสิ
อ๋อจริงสิ เครื่องค้นหาคนที่ต้องการ มันจะช่วยหาคนชอบของแปลกที่อยากจะกินพิซซ่าของใจแอนละ
ชอบของแปลกนะ
ขอให้หาเจอเร็วๆนะ
โอ้โหอ่ะไม่ไหวเลยแฮะแถวนี้ไม่มีเลยสักคนเดียวอ่ะ
ลองหาให้ไกลกว่านี้สิ
จุดอีก เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยทั้งเอเชียทั้งยุโรปครึ่งบนของโลกไม่มีใครสักคนเดียวอ่ะ
ไม่จริง
นี่ไม่ใช่ว่าเครื่องมันเสียเหรอมาทำไมเนี่ย
ขยายขอบเขตให้มากขึ้นอีก
นะ
เอาเลยตุ๊ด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 
ลุ้นนะเนี่ยลุ้นลุ้น
ตุ๊ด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  หาเจอแล้ว
จริงเหรอเนี่ย
ใช่โย
เอาละไปกันเถอะ ขอโทษที่ให้คอยนะครับแจพิซซ่ามาแล้วครับผม ไอ้ เฮ้ยเจ้าพวกนี้มันไปขายเนี่ย
ก็มนุษย์ต่างดาวไงเล่า
แต่ต้องรอนานสินะครับแจ๊สพิซซ่าหน้าทางช้างเผือกเอาไปเลย
พิซซ่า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 
ในอวกาศก็มีพวกที่ชอบของแปลกเหมือนกันเนาะ
แบบนี้คนทำยิ่งต้องได้ใจแง่ๆเลยอะ
เป็นไงเราแซ่บบออร่อยไหมพิซซ่าของฉันน่ะเป็นที่หนึ่งในจักรวาลเลยนะเนี่ยฝีมือ